สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Samsung เครื่องนี้เป็น Samsung A14 5G นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ ด้านข้าง ด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย ต่อไปทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ เนี่ยทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
เครื่องร้านอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้หน้าจอเลื่อนไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Samsung A14 5G นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ